ย่ำย่ำได้กำไรมึงเอาอะ
เนาะ
ไปว่าได้ เอ
เป็นเรื่องแล้วพี่น้อง
อย่ำได้กำไรมึงเอาย่ำ
เวียน
เอ้ยยำนี่มึงว่านั่น
นี่มึงบ่เอามึงบ่ได้แล้ว
ย่ามกำไรคือบอกมาขึ้นติ
ย่ำมีกำไรคือบ่เอามาขึ้นเขา
สิว่าแพงตัว
เออปลาซื้อแพงเหรอหาวิธีคืนว่าไรเด้มาเล่นซอยว่าไร
รับมันมีการขาดกันได้
อืม
มีการได้ขาดตัวที่ออกตัวว่าได้
จ่ายให้
บ่เอาพันหนึ่งเอาอย่างกูซื้อกล้วยเขาแล้วนี่
อืม
เออฉีดแล้วก็ต้องเอา
อืม เออมีกำไรมึงคือบ่เอามาขึ้นเขาเนี่ยสั่น
อยู่อยู่สีคือกัน
เออ
เออ เสียเวลาเขาขายบ่
สีขาดคือกัน
มีกำไรก็เอามาขึ้นเขาได้แหละ
เออแล้วมึงจะไปหาซื้อได้ก็ซื้อยากกว่านี่คันมึงเฮ็ดประวัติบ่ดี
อ่า
ซื้อได้กูซื้อเมื่อไปได้นะ
เออมึงเมียบ่ได้
คืนฮุบตัวได้
กูจะเอิ้นเจ้าของตลาด
เจ้าบ้าขายมัน เอ็ด
สองหมื่นเอ็ดซื้อแล้วบัดจะขึ้นติ
ซื้อแล้วร้อมแพงมา
เออมึงก็ตัดสินใจเองเลย
เออได้ต้องเสียให้เขาแล้วเนาะเธอเธอเสียค่าปรับสามพันเขาเอาอยู่สามพัน
เขาก็ไปเฮ็ดใบมาแล้วฮะ
หรือหรือจิฮอหรือจิฮอผ่าขาวเมื่อบอกดิ
ร้อยหนึ่งบ่ร้อยหนึ่งก็บ่ได้เกี่ยวกัน
ร้อยเดียวกันกติกาการขายมันก็ต้องนี่ดิ
เออเอาห่อผ่าขาวเมื่อ เมื่อไรเด้โอ้ยเด้
ขยำมาเนาะ
ยามแล้วเนาะ
มันสิได้ขายเกียร์ผมมันขึ้นแล้วนี่
มันมีกำไรมึงเอาย่ำ
เอาไปแล้วสามพันเอาสามพันแล้ว
เอาสามพันบอกเอาเมื่อกระสันกับห่อผ่าขาวเมื่อติ <laughs> โอ้กันยังบ่ยอมกันบ่โอ้ถ้าจะบ่ยอมเวียดเด้เพิ่นเออ
ตัวมัน
มันยาม
ให้รถให้น้ำรถ
อืม โอ้สรุปแล้วเพียงได้บันไล่กัน
เอามันเลย มันสิไม่ได้เอาก็เอามันสิได้บ่
ไปย่างรอบเดียวเอาไปเอา
เออเนียนมันเลย
ตกลงกันตกลงกัน
อ่ามึงจะหนีอย่างเดียวได้
หนีก็คือบ่ให้เขามาอีกแล้ว ห้ามเขามาตลอดชีวิตว่าซั่นให้มันหนีก็ได้บ่ให้เขาเลยหันหนี้นั่นเนาะบ่ให้เขาตลอดชีวิตหนีได้ว่าซั่นอย่ามาเด้ว่าซั่น
มันในใจมัน
เออหันไม่เอาก็ไม่ต้องให้เข้าตลอดชีวิตเลย ตกลงกันเลยถ้าไม่เอาก็บ่เป็นหยังก็คือห้ามเข้าตลอดชีวิตตลาดนี่นั่นอ่าไปคุยส่วนตัวกันเลย
มันสิบอกว่ามันแพงมันเป็นอะไร
บ่ได้แล้วเนาะเจ้าของตัดสินใจซื้อแล้วมั้ง
เขาบ่ได้เอาปืนจ่อหน้าผาก
โอ้ มามา
โอ้ยจะไปบอกผู้ชายมันก็เสียคนไทยเบิดแหละเนาะ
กระสานมันก็บ่ได้แล้วเนาะ
เขาก็มาสีดฟ้าสีดฟ้า
เขาก็มาสีดป่าสีดป่าไว้เจ้าก็บ่ได้ขายเลยหมูเจ้าในห้อยหมูเจ้าย่อมอยู่บ่
มันจับ มันมาปล่อยนี่บ่มีผู้อื่นมาให้เฮาซ้ำ
อืม
เขาจะขายผู้อื่นตาย
เออหมูเจ้าสิย่อมอยู่บ่หมูเจ้า
ว่าปรับตั้งกฎแก
แต่ว่าข่อยเห็นข่อยยังบ่อันนั้นบ่
เออ เจ้าก็บ่ไปเนาะแต่อันเขาจับเสื้อต่อกันซื้อกันได้แล้วห้าร้อยนั่นน่ะ
อ้อ
ตัวไม่ได้ดีบ่นี่
ต่อไปมุมุเจ้าเขาก็ฉีดมุเจ้าไว้บ่ <laughs> ฉีดฉีดเขาก็บ่เอาเอาแพ้เขาก็หนีบัดนี้
มันต่อเฮานี่บ่มีผู้ใดเข้ามาต่อได้ซ้ำ
เออมันขวางกันเบิดล่ะ
เออ
จะขายผู้อื่นก็ไม่ได้ขาย
บ่ได้ขายมันบ่มาแล้วบัดสุดท้ายว่าสิบ่เอาบ่
แต่ซุมเฮาต่อต่อมือกันซุม
ควายบอกมันรถมันเสียมันสิมาแบบไหนผ้าขาวห่อเมื่อบ่ว่าซั่น
เออบ่ยอมไงจะให้มันนี่แหละเมียนมัน
บ่ต้องให้มันมากอะไรตัวเฮาเจ้าของประเทศหรือเขาเป็นประเทศบ่นี่เรียกไทยเวียดไทยเสือ
แต่คือเมืองกันมาอยู่ได้หรอบ่ได้
โอ้ย เขาเห็นมีอารมณ์รวมอยู่ด้วยหันแบบนั้นเอาเปรียบกันบ่มัก
ว้ายมันเอาเปรียบกันโพด
เนาะ บ่มักบ่มัก
แต่คนไทยก็ยังขืนมาได้เด้อสิบอกให้ซื้อ
เนาะ แต่คนไทยยังบ่ได้คืน อันนี้เวียดจะไม่เหยียบจมูกไหมเขาเหยียบอยู่บ่
ซื้อผิดกันซื้อผิดแหม
เป็นอะไรล่ะปรับกันกันแล้วบ่
เออกับปั๊บ
ปรับ
มันสิบ่นั่นมันกันผิด
เนาะ
ปรับก็คือยอมรับผิดไปก็
บ่ยอมลุบ เออ
เกอก็ผิดเออยอมเลยอยู่แต่ว่าสำคัญแกว่าไม่เอาไม่เอาละยางหนีนี่จี
จะเอาไม่เอาจะเอาไม่เอาพุ่นอ่ะ
ยางหนีอย่างเดียว คือคือว่าแบบคือตอควายนี่แหม่ว่ายให้มันคือควายนั่นที่.